สวัสดีค่ะพี่น้อง ตกยามแลงมาเฮ็ดธุระธุรังแล้วๆ เนาะพี่น้องเอ้ย ก็มาติดตามข่าวเกี่ยวกับวงหมอลำคือเก่าละจ้า ตอนนี้เป็นที่แน่นอนละจ้าว่าสองพระเอกดังอดีตเคยอยู่กับวงสาวน้อย แต่ปัจจุบันบ่ได้ไปต่อ ได้มีการยุติบทบาทในช่วงที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง และก็เป็นที่ทราบกันแล้วว่าตอนนี้ได้เข้าสังกัดใหม่แล้ว คือสังกัดซาเล้าบันเทิงศิลป์เนาะพี่น้อง ก็ถือว่ายินดีนำ ส่วน FC แม่ๆ ผู้ใดที่เป็นบ้านฮัก เป็นคนติดตามก็ไปตามได้ปกติค่ะ เพราะว่าเขาบ่ได้มีอีหยังนำกัน ก็คือว่าทัศนคติไปต่อด้วยกันไม่ได้ และเป็นการตัดสินใจของทีมผู้บริหารของวงที่บ่ได้ให้ไปต่อ พระเอกหนุ่มนั้นก็สิมีละน้อย กาฬสินธุ์เนาะพี่น้อง แล้วก็พระเอกเอกอภิวัฒน์ ตอนนี้ได้ย้ายสังกัดแล้วเรียบร้อย เปิดฤดูกาลหน้าก็คงสิได้เห็นผลงานอยู่ในค่ายในวงหมอลำอื่น ซึ่งวงหมอลำนั่นก็คือซาเล้าบันเทิงศิลป์เนาะพี่น้อง ก็ไผสิติดตามไผก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง แล้วแต่ อันนี้มันเป็นสิทธิของแต่ละบุคคล เมื่อยุติบทบาทจากวงสาวน้อย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปขึ้นวงอื่น ส่วนคนที่จะไปติดตามก็ติดตามได้ปกติ ไม่ได้มีอะไร บ่ได้มีดราหมอกดราม่าเด้อพี่น้อง เพียงแค่อัปเดตข่าวสารกันซื่อๆ ว่าได้ประกาศตัวสังกัดใหม่แล้วเรียบร้อยเนาะ แค่นั้นแหละ บ่ได้มีอิหยังมากมาย ส่วนผู้ใดสิไปมาม่าว่านั่นว่านี่บ่ต้องมาม่า เพราะว่าเขาไม่ได้ไปต่อ ทีมผู้บริหารให้ยุติบทบาทแล้ว ก็คือว่าบ่ได้อยู่นำวงสาวน้อยแล้ว เขาจะไปหาที่ทำงานใหม่ สังกัดใหม่ มันเป็นสิทธิ์ของเขา จะไปดราม่านู่นนี่นั่น อย่าไปดราม่า คนเฮาต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะพี่น้อง มันก็ต้องไปต่อ ต่อให้ยังไงก็ต้องไปต่อ ก็เหมือนเฮา บริษัทเซาจ้างเฮาเฮ็ดงานแล้ว เฮาก็ต้องไปสมัครงานใหม่เพื่อหางานมารองรับ เพราะว่าเงินทองกำแก้วเก็บไว้ สิหลายปานใดก็ซ่าง ถ้าบ่ได้หาเพิ่ม ถ้าบ่ได้หาเพิ่ม มันก็มีหมดไปเนาะพี่น้อง ก็บ่แม่นเรื่องผิดบาปอิหยังมากมาย บางทีคอมเมนต์ก็น่าจะดีๆ แน่ เพราะว่าลางคนคอมเมนต์ค่อนข้างแรงเหมือนกันตามที่เห็น แต่ก็ส่วนน้อยอะพี่น้อง อย่าไปโฟกัสมันเลย จุดดำๆ ก็แล้วไป บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเรื่องนี้มันบ่ได้แบบเป็นการโตนฮ้าน บ่ได้เป็นการอิหยังแหม มันก็คือว่า นั่นแหละ ทีมผู้บริหารของเขาบ่ได้จ้างงานต่อ ก็มีสิทธิ์ไปขึ้นที่อื่น มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ กะตามเชียร์ตามให้กำลังใจคือเก่าหั่นล่ะ ไผฮักไผกะตามสบายค่ะพี่น้องเนาะ